สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำไทยากิทดสอบกันดูนะครับ โดย เราซื้อเตาไทยากิมาแล้ว เราก็ ไปซื้อแป้งไทยากิสำเร็จรูปมานะครับ ซื้อมาชิมก่อน ว่า แป้งสำเร็จรูปเขามีรสชาติยังไงนะ อันนี้ซื้อแบบญี่ปุ่นมาเลยนะ แต่ว่าที่จริงเราก็มีสูตรอยู่แล้วครับ เป็นแป้งสาลีผสมนมผงนะฮะ เราก็ลองทำมาบ้างแล้วนะครับ ใช้แป้งแพนเค้กเราก็ทำมาแล้ว ใช้แป้งวาฟเฟิลเราก็ทำมาแล้ว แต่ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า แบบ original ของเขาเนี่ยมันรสชาติยังไงนะฮะ ก็เลย ซื้อแป้งสำเร็จรูปเขามาดูแล้วก็ ทำตามนะ แล้วก็ มีไส้ถั่วแดงนะ นี่ไส้ถั่วแดง เราไม่บอกยี่ห้อนะ เราให้ดูก่อน ไส้ถั่วแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมชิมแล้วอร่อยนะไส้ แต่ว่า เดี๋ยวเราชิม original ของไทยากิ ดูก่อนว่าเขาจะออกมารสชาติแบบไหนนะครับ ผม warm เตาแล้วก็ผสมแป้งเรียบร้อยแล้ว ไปทำกันเลยดีกว่านะ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผม warm ได้แล้วนะ warm กระทะน่าจะได้แล้วนะครับ ก็ทาน้ำมันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดไปก่อน หยอดด้านนี้ไปก่อนนะครับ โอ้แป้งอันนี้มันข้นเนาะ ผสมตามสูตรเขานะครับ มันก็จะข้นแบบนี้เลย นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวจะเอาสัก4ตัวนะ ว่าน่าจะได้แค่4ตัวนะฮะ หยอดฝั่งนี้รอ เพื่อที่เอามาประกบกันอีกทีหนึ่งนะ ผมลองหยอดฝั่งเดียวแล้วมันไม่ work นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมัน ไม่เต็ม มันไม่สวยนะ แป้งสำเร็จรูปเขาค่อนข้างข้นนะครับ น่าจะได้แค่4ตัวเนาะ สูตรนี้นะครับ โอ้ยไฟแรงไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร รีบใส่ไส้แล้วก็รีบประกบเลยแล้วกัน ฟูมากๆ คือขนมอันเนี้ยมันจะแบบเป็นขนมที่แบบ ไส้เยอะนะ อันนี้ผมไม่ได้มีเครื่องอุปกรณ์แบบ ผมไม่ได้มีอุปกรณ์ที่พร้อมที่จะทำขนมนะ มาลองทำดูก่อน ก็จะประมาณนี้แหละ ทุกคน โอ้ยตรงนี้ไส้ปิ้นเลย อ่ะ กลิ่นไหม้มาแล้วฮะ ไป ราดทับไปที่ไส้ด้วยนะครับ ราดทับไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยว วิธีทำให้มันสวยเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็เอานี้มาทับนี่ป๊าบนะฮะ เลอะมากครับอันนี้ คือเราน่าจะหยอดเยอะไปเนาะทีแรก ก็คือไม่ work ไม่ work นะเดี๋ยวเอารสชาติก่อนแล้วกัน เราน่าจะหยอดเยอะไปครับมันเลอะ ดูฝั่งนี้ผมใส่แป้งเยอะเกินไปมันหกไปแล้วนะครับ หกไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไป1 นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารอพลิกไปฝั่งนู้นนะ จริงมันต้องใช้ไฟอ่อนกว่านี้ครับก่อนจะลงแป้งนะ ถ้าเราลงแป้งไฟแรงเราทำไม่ทันนะ คือขนมไทยากิเนี่ยผม อันนี้เห็นแล้วมันสูตรมันคล้ายๆกับ แพนเค้กนะครับ สูตรแป้งมันอะคล้ายๆแพนเค้กคล้ายๆวอฟเฟิลอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองเอามาทำดูนะ ก็เลยไปถามเพื่อนนะที่อยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าไทยเนี่ยคำว่าไทยอะ ไทยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันแปลว่าพันปลานะ ยากิเนี่ยแปลว่าย่างนะครับ ไทยากิเนี่ยมันก็คงจะเป็นขนมปลาย่างอะนะ ตามความหมายนะฮะ ก็คือขนมที่เอาแป้งเค้กมาอบนะครับ เป็นรูปปลาเนี่ย แล้วก็อบในเตาอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ ครบเวลาแล้วก็พลิกไปอบด้านนู้นนะ2 นาทีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราแอบดูซะหน่อย ว้า เฮ้ยสวย นะสวยสวย เดี๋ยวรอ เฮ้ยผมว่าสวยนะ เดี๋ยวรอย่าง2 นาทีแล้วกัน อันนี้เปิดมาก่อนละ คือเราหยอดแป้งมันเยอะเกินไปนะครับ หยอดแป้งมันเยอะเกินไป แป้งออกเลยออกมาแบบเต็มอย่างนี้เลยอะ่ะ ล้นออกมาตามขอบเลยอะ่ะ แต่สีสวยนะ สีสวยนะ โอเคเลยนะ เดี๋ยวเราอบ2 นาทีฮะ อบทิ้งไว้ก่อน อบ2 นาที โอเค ครบ2 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพลิกมาด้านนี้นะ พลิกมาด้านนี้แล้วก็จะ เปิดแอบดูซะหน่อย เดี๋ยวมาดูแอบดูตรงนี้ จะเปิดดูนะครับ ฝั่งนี้เป็นไง สวยงามหรือเปล่า เฮ้ย สวย สวยนะ ดูทุกคน สวยนะ แป้งถึงจะเต็มไปหน่อย แต่ก็สวย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไม้จิ้มนิดนึงนะ ทดสอบว่าข้างในมันสุกหรือเปล่านะ นี่ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ จิ้มลงไปตรงนี้ ถ้าจิ้มไปแล้วมันไม่มีอะไรติดขึ้นมาแสดงว่ามันสุกแล้ว นี่ สุกแล้วฮะ เดี๋ยวออกเลย เอาออกเลยนะ คือปลามันตัวใหญ่อ่ะ คน โอ้โห สวยสวย สีสวยนะ นี่ คือดูจากผิวแล้วนะครับ มันน่าจะแบบกรอบนอกแล้วก็ข้างในน่าจะนุ่มนะ มันมีความกรอบอยู่นิดนึงนะ เนี่ยแป้งอะ พอเราอบใช้เวลาอบนานใช่ไหม อร่อย อร่อยฮะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าร้อน นี่เรามากินไทยากิกันนะครับ กินตอนอุ่นๆมันมีความกรอบนะ จากขอบมันเนี่ยเห็นไหม ขอบที่มันอบเนี่ย มันกรอบ แต่เดี๋ยวอยู่ด้านในนะ ดู ด้านในนะ โอ้ย นุ่มนะ ไส้แบบ เอาใส่ไส้น้อยไปหน่อย เพราะกลัวมันล้นนะ จริงอ่ะ แป้งมันข้นไป เราต้องใส่น้ำเพิ่มให้มันเหลวนิดนึงเวลาเราหยอดลงไปอ่ะ มันจะได้แบบไหลทั่วได้ดีกว่าครับ ไหลทั่วพิมพ์ได้ดีกว่า แล้วก็ทีนี้ อันดับแรกเราหยอดลงไป เราจะทำให้แป้งมัน บางๆก่อนนะ แล้วก็ใส่ไส้นะครับ ใส่ไส้ให้เสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยมาหยอดแป้งอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ปิดพิมพ์อบ แต่ไส้ยี่ห้อนี้อร่อยนะครับ บอกยี่ห้อก็ได้ ของแม่เอ๋ยนะครับ ไป search ใน Shoppee ดูนะ search ใน Shoppee หรือว่าใน Google ก็ลอง search ดูนะครับ เป็นไส้ขนมของแม่เอ๋ยนะครับ ผลิตโดยบริษัทแม่เอ๋ยเปี๊ยะแอนด์พายนะ ผมว่าอร่อยเลยแหละ มันหวานไม่มากนะ นี่มาใส่กับขนมของเราเนี่ยไทยากินะฮะ มาใส่ขนมไทยากิของเราเนี่ย มันจะทำให้ ไส้กับแป้งมันค่อนข้างกลมกลืนนะ แป้งเขาก็ทำหวานน้อยนะครับ ไส้ก็หวานน้อย สำหรับคนชอบหวานน้อยน่าจะกินถูกปากนะครับ นุ่มฮะ ถ้ากินอุ่นๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่าผิวด้านนอกของปลาเนี่ยมันกรอบนะ มันมีความกรอบอยู่ แต่แป้งด้านในมันจะนุ่มครับ เนื้อแป้งด้านในมันเหมือนวอฟเฟิลอ่ะมันเหมือนวอฟเฟิลหรือว่าเหมือนเค้กอะนะฮะ ลงตัวครับอร่อย มันไม่ต่างจากการใช้แป้งแพนเค้กของเราเท่าไหร่นะ ความรู้สึกนะ คล้ายๆแป้งแพนเค้กของผมอะ แต่ว่าอาจจะต้องปรับนิดนึงนะครับ ปรับโครงสร้างปรับสีเขานิดนึง โอเคครับ ชอบอร่อยครับ ตัวเนี้ยเราจะขายตัวละ10 กว่าบาทนะครับไม่ถึง20 บาทหรอก ตลาดนัดเนี่ยจะซื้อของราคาประมาณ20 บาทนะครับ20-25เนี่ยขายดีครับ ขายง่าย เรียกว่าขายง่ายนะ แล้วเราก็จะปรับสูตรให้มัน ไม่แพง ให้แป้งสำเร็จรูปของเราอะราคา ไม่แพง ไม่เกินกิโลละ100 บาทนะครับเพื่อให้แม่ค้าอยู่ได้ ขายต่อไปได้ครับ เวลาเอาไปขายเนี่ย ในวงการอาหารเขาเรียก COG นะ ต้นทุนอะ ก็คือให้มันอยู่ที่ไม่เกิน 50% ไม่เกิน 40% แม่ค้าอยู่ได้นะ เขาติดตามมันต่อไปครับว่ามันจะออกมา แบบไหนนะผมก็ ทำไว้แล้ว ผสมไว้แล้วเทสไว้แล้ว แต่ว่าเช็คก่อนว่าไปเทียบกับยี่ห้อ ที่เขาขายกันโลละ180 200เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมมันคุ้มค่าไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเทียบตรงนี้แหละ ก็คือว่าถ้ามันได้ประมาณสัก 70% ของแป้งยี่ห้อ ที่มัน เป็นยี่ห้อตลาดแล้วราคาโลละ150โลละ200เงี้ยถ้ากินเทียบกันแล้วมันต่างกันไม่มากผมก็โอเคเลยผมจะทำเลยแป้งไทยากิแล้วก็แป้งแพนเค้กเนี่ยผมจะรวมให้เป็น แป้งตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันมากมันคล้ายกันมากมันเหมือนกันมากนะ โอเคงั้นคลิปนี้ผมไปแล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับกับเพจบ้านป้าจันสร้างอาชีพ YouTube บ้านป้าจันสร้างอาชีพนะครับ ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ